ดูนี่เธอแกงส้มเธอ เธอดูสิ โอ้ บางคนก็ไม่กินปลาสวายเนาะ Ado ore tak make ปลาสวาย แกงส้มใส่มะละกอกับ gapo mek ni? Bate lamuk keladi, bahaso Siye? Bate di deh. <laughs> นี่เธอ นี่พวกเธอ คุณหม่ำ คุณแม่ของฉันทำกับข้าว ดูสิ เดี๋ยวฉันจะโซะให้ดู เป็นแกงส้มปลาสวายฉาราม นี่เธอดูสิ อันนี้จะเป็นส่วนของหัวนะเธอ นี่ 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 หัวปลาสวาย เห็นปะ เห็นปะ เนี่ย จึ้ง แกงส้ม อันนี้ของคุณแม่ ฉันแยกให้แล้ว เพราะฉันจะเอาหัว หัว <laughs> ขอบคุณคุณหม่ำนะฮะ ที่ทำกับข้าว จะเข้ากล้องไหมฮะ ก็ไม่เอา <laughs> แล้วก็มีของทอดปลาสวาย เธอดูสิ แล้วก็นี่ลูกตอต้มกับมะละกอนะคะ จึ้ง น้ำพริกกะปิหนึ่งโซะ น้ำพริกเกลือหนึ่งโซะจ้า เรามากินกันจ้ะ นี่ปลาสวายทอดคือจึ้งนะเธอ นี่ ดูนะ ดูสิ กรอบมาก Bismillahirrahmanirrahim แล้วก็ซดน้ำแกงส้ม แกงส้มอร่อย ไม่ค่อยเผ็ด เพราะพี่ไม่อยากกินเผ็ด กินในช่วงฝนตก เธอดูสิ นี่ฝนตกอยู่นะ ไม่เชื่อ เดี๋ยวพี่จะแพนกล้องให้ดูนะ เธอเดิน โอ้ ฝนตก ไม่อยากให้เห็นแม่ ไม่อยากเข้ากล้องก็ไม่ต้องเข้า ดูนี่เธอ แกงส้มเธอ เธอดูสิ โอ้ บางคนก็ไม่กินปลาสวายเนาะ Ado ore tak make ปลาสวาย แกงส้มใส่มะละกอกับ gapo mek ni? Bate lamuk keladi, bahaso Siye? Bate di deh. <laughs> นี่เธอ มันต้องมีลูกสะตอนะ นี่ลูกสะตอ เห็นปะ โซะน้ำพริกกะปิ อร่อยมาก กับข้าวคุณแม่อร่อยที่สุดในโลก จะให้เห็นอ่ะ อร่อยเลิศ สิ มะละกอ อร่อยมาก ปลาสวายอ่ะ ไม่มีกลิ่นเลย ดูหัว หัว หัวpula. อร่อยมาก Sedak ni, oh. Ike ado lemun bek tu. Ado lemun bikini tu. <laughs> เดี๋ยวพี่ V จะซะก่อนนะทุกคน คือจะบอกว่าอร่อยมาก แกงส้มฝีมือคุณแม่คือยืนหนึ่งของโลก จะบอกให้เธอให้รู้นะฮะ แล้วก็กินในช่วงฝนตก หรอยอย่างแรง หรอย หรอย Sedak weh.